คือจานนี้ที่แบบหืม มันใหญ่โตมโหฬารจริงๆ
เอาดูเอาจริงๆดูใหญ่
ฟิน
อืม
เฮียต้น ชาแนล สวัสดีครับพบกับผมต้นอีกแล้วนะครับนี่วันนี้เราเปิดกันในรถเลยนะครับวันนี้เราจะไป กินยำนะครับซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเด็ดมากนะครับในเรื่องของปลาร้าที่ไม่เหมือนใครนะครับยืนหนึ่งในกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเขาชื่อร้านว่ายำแหลกปลาแดกเลิศครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จริงๆวันนี้ร้านบอกว่าเอ่อร้านเปิดสี่โมงเย็นนะครับแต่ว่าเราก็มาถึงสี่โมงเย็นเหมือนกันแต่ลูกค้าดิครับถ้าดูข้างหลังเนี่ยคือลูกค้ามานั่งรอเต็มร้านเลยครับการันตีได้ว่าแบบ ร้านนี้ ฮอตจริงๆนะครับแล้วเราก็เนี่ยฮะเลือกเมนูไว้แล้ว ที่เราสั่งไว้นะครับวันนี้ก็จะมีเมนูอะไรบ้างนะมียำทูโทนเนาะยำกุ้งทูโทนก็คือมีทั้งสดทั้งสุกเนาะยำสามกรอบยำปลากระพงขาวยำแซลมอน ยำสามไข่ แล้วก็ยำแดกลมเวอร์แล้วก็มีกุ้งแก้วแช่น้ำปลาด้วยส่วนของทอดก็จะมี ปีกไก่ทอดกับสามชั้นทอดครับ ในที่สุดเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนะครับเราได้ยำมาครบถ้วนแล้วนะครับนี้วันนี้เราก็สั่งกันมาแบบว่า เต็มโต๊ะมากมายนะครับ และทุกจานเนี่ยที่เราจะสังเกตได้ว่าถ้าหากว่ามองดูเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นสีมันจะค่อนข้างจะคล้ำนิดนึงนะครับเพราะว่าเราสั่งเป็นปลาร้าหมดเลยเนาะเพราะว่าร้านนี้ชื่อว่าร้านยำแหลกปลาแดกเลิศนะครับเพราะฉะนั้น ปลาร้ามันต้องเลิศจริงๆนะครับ
ต้องอย่างนี้ได้ไหมเลิศเลิศค่ะเลิศเลิศค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อคนละร้านใช่ไหม
คนละร้านคนละร้าน
อ๋อ
นี่เพราะฉะนั้นเรามาชิมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวขอเริ่มจาก ใกล้ๆตัวเนี่ยเนาะไล่ไปแล้วกันเนาะ นี่มาเริ่มจากเมนูจานนี้เลยนะครับจานนี้เรียกว่ายำสามไข่เนาะมีอะไรบ้างนี่มีไข่ปูนะครับ แล้วก็มีไข่ปลาเรียวเซียว
เรียวกิว
หรือริวกิวเรียกได้ทั้งสองอย่างนะไม่มีผิดนะครับแล้วก็ มีไข่ไข่แมงดานี่ไข่แมงดา อืม มาเรามาชิมกัน เราขอชิมทีเดียวสามไข่เลยก็แล้วกันนะ
สี่ไข่เลยได้ไหม
ไข่อะไรอย่างอ่ะ
ไข่คน
พร้อมกันมันจะแสบนะ
<laughs>
<laughs> นี่โชว์ให้ดูนะครับ สามไข่ อืม อืม ปลาร้าดีเพราะว่า ซดไปเนี่ยอืม กลิ่นกลิ่นปลาร้าคือมันชัดอ่ะ ใครที่บอกว่า กินปลาร้าแล้วแบบไม่มีกลิ่นปลาร้าน่ะไม่ต้องกินปลาร้าดีกว่าไหม เอาจริงๆนะใช่ไหมเพราะกินกินปลาร้ามันต้องได้กลิ่นปลาร้าแต่ปลาร้าใครจะนัวปลาร้าใครจะหอม
ถูก ใช่
ก็วัดกันตรงนี้แหละอืมซดน้ำ
ใช่
ปลาร้าหอม
ชื่อร้านนะก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าปลาร้าแบบเออปลาแดกเลิศ
ปลาแดกเลิศ อืมมาต่อกันที่นี่ดีกว่า ยำหนังไก่กรอบ เราเลือกเอาอันนี้ดีกว่าเพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าเราวางไว้สักพักหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่กรอบเนาะเราก็ขอเลือก อันที่มันยังบนๆยังอาจจะยังมีความกรอบอยู่บ้างจะได้ชิมให้ทุกคนดู อืมอันนี้ก็ดีนะแต่ว่า เวลากินอ่ะ อยากให้กินรวมกับไอ้นี่ไปด้วยพวกมะม่วง ข้าวโพด มันจะได้แบบ หลายรสชาติอ่ะ อย่างเงี้ย อืม น้ำยำอ่ะจะคล้ายกันนะ แต่มันต่างกันที่ texture ของวัตถุดิบที่เอามาลงนะอย่างอันนี้หนังไก่กรอบมันก็จะมีความกรอบเข้ามา
อืม
ไข่มันก็จะมีความหนึบๆอร่อยแบบไม่เหมือนกัน คืออันนี้เป็น basic มากที่แบบว่าทุกร้านก็แทบจะมีเนาะ คือยำแซลมอน
น่าจะมีทุกร้านแหละเนาะ
ใช่ยำแซลมอน
หูเราดูชิ้นน่ะ
แต่นี่ชิ้นใหญ่มากนะ
<laughs>
อืม ขออนุญาตแบบ
คือเต็มคือเต็มคำเลยนะพี่ต้นแบบเนี้ย
เนี่ยอย่างเงี้ย อืม ต้องใส่เครื่องเข้าไปด้วยแล้วก็ อืม แซลมอนนุ่ม ฟิน
เนี่ยนี้หรือยัง signature ของทางร้าน
เออนะที่ที่นี่เขาบอกว่ามี signature อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งนะของทางร้าน ที่นี่ก็คือ จริงๆแล้วแซลมอนเนี่ยไม่ใช่ signature ของที่นี่นะ signature ของที่นี่คือปลากระพงจ้า นี่แล้วเรามาดูกันนะ ต้องบอกว่าเมนูเนี้ยเราไม่เคยชิมที่ไหนมาก่อนเลยนะปลากระพงเนี่ย เนี่ยดูสิ
ตอนแรกไม่กล้ากินเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็น มันเหมือนว่าเราเราเคยได้ยินแบบว่าปลากระพงมันต้องกินแบบ กินสุกอะไรอย่างเงี้ยปลากระพงทอดน้ำปลาอืม
เออข้าวต้มปลากระพงอย่างงี้
ทีนี้มันเป็นเป็นดิบแต่ต้องบอกว่าปลากระพงกินดิบได้นะ อืม อันนี้นะ ยิ่งวางไว้พักหนึ่งอ่ะยิ่งดีมากเลยเพราะว่า
น้ำปลาร้าซึม
ตัวน้ำยำอ่ะมันซึมเข้าไปในเนื้อปลา แต่มัน texture ที่มันไม่เหมือนกันเลยนะ
ใช่ปลาแซลมอนกับปลากระพงอ่ะ
ใช่คนละอย่างกันเลย
มันจะคนละรสชาติเลยนะ
ปลาแซลมอนมันจะนุ่มๆอ่ะแต่ว่าปลากระพงมันจะมีความแบบเหมือนกรอบๆนิดๆอ่ะ
อืม
เออมันจะมีความแบบทำให้เคี้ยวแล้วสนุกมากขึ้น
นี่เคี้ยวแล้วสนุกนะขึ้นเหมือนแบบโฆษณาอะไรสักอย่างเยลลี่หนึบหนับหนึบหนับ
อืม อืม
เคี้ยวสนุก
เคี้ยวสนุกเอาลิ้นกระดกเว้ยไม่ใช่
<laughs>
นี่แล้วก็มาชิมอันนี้ดีกว่าวนมาทางนี้แล้วกัน
วนไปทางไหนครับ
ทางนี้เลย
อ่าอันนี้ก็คือ
ยำกุ้งทูโทนนะคือที่ผ่านมาทุกทุกครั้งเนี่ยเราจะกินแบบกุ้งกุ้งดิบกันเนาะ วันนี้เดี๋ยวลองขอลองกินกุ้งกุ้งสุกบ้าง อึ๊บ
โอ้ยกุ้งไม่ตายมันดิ้นอ่ะ
มันดิ้นนี่ มา ตัวใหญ่นะ กุ้งสุกจ้า อืมเด้ง
หมายถึงว่าพี่ต้นอ่ะต้องลุกขึ้นเด้ง <laughs>
กุ้งมันเด้งมากเฮ้ยตัวมันไม่เล็กนะตัวใหญ่เต็มปากเต็มคำ
เออ คือมันพอดีคำอ่ะ
อืม
เขาน่าจะคัดไซส์มาแบบว่าให้กินแบบพอดีคำไม่ได้ไม่ได้กินแบบลำบากแบบตัวใหญ่ๆก็คือมันจะกินลำบากนะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ตัวใหญ่ก็ลำบากไปตัวเล็กก็ไม่เต็มปากเต็มคำ
ใช่ ใช่อันนี้คือพอดีคำ
อันนี้ไซส์กำลังดีใช่มาต่อกันที่ นี่นี่กว่ายำสามกรอบ ร้านนี้ก็มีเราก็เพิ่งเห็นที่ร้านนี้เหมือนกันนะเพราะว่าร้านอื่นเราไม่ค่อยเห็น เมนูยำสามกรอบ จริงๆอันนี้อาจจะไม่กรอบแล้วก็ได้นะเพราะว่าต้องบอกว่าเรา ต้องการรออาหารให้มันครบเนาะเราก็เลยวางไว้พักหนึ่งละนี่ยำสามกรอบก็จะมี โอ้ยมีอะไรนะมีกระเพาะปลา มีหมูแผ่นแล้วก็มีปลากรอบนะ อ่ะชิมเลย หืม อันเนี้ย ปกติเราจะหากินได้ตามโต๊ะจีน
เออใช่ใช่
ใช่ไหม
ก็จะมีขาหมงขาหมู
เออ
อะไรอย่างนี้
แล้วก็มันจะเป็นสูตรที่ไม่ใส่น้ำปลาร้า
อืม
แต่ครั้งที่แล้วเราต้องบอกว่าเรามานี่เป็นครั้งที่สองนะทุกคนเพราะฉะนั้น อันนี้เราเคยกินมาแล้วแต่ว่าคราวที่แล้วไม่ปลาร้า
แบบไม่ปลาร้าเนาะ
ทีนี้เจ้าของก็บอกว่าลองใส่แบบปลาร้าไหมเพราะว่าปลาร้าเขาบอกอร่อยนะ
อืม
เฮ้ย อร่อยจริง
เลิศจริงเหรอเลิศจริง
เออเลิศจริง เฮ้ย ติดใจขอกินอีกคำนึง
<laughs>
เนี่ยอืม
อันนี้คือกระเพาะปลาเนาะ
อืม อร่อยแล้วต่อมา
แล้วอะไรอยู่ข้างหน้าจานใหญ่ๆเนี่ย
คือจานนี้ที่แบบหืม มันใหญ่โตมโหฬารจริงๆ
เอาดูเอาจริงๆดูใหญ่กว่าใหญ่กว่าตัวพี่ต้นอีกนะ
ใช่เขาบอกว่าจริงๆนะจานนี้มันเหมาะสำหรับ สามคนสามถึงสี่คน
แต่คิดคิดว่าน่าจะกินสี่คนนะแบบสามคนก็
ใช่ แต่นี่เรามากันจริงๆมาวันนี้สามคนนะแต่เราสั่งกันแบบ
<laughs> เออสั่งกันดูแบบ
ล้นโต๊ะมากเลย
เกือบสิบอย่างน่าจะสิบอย่างเนาะ
อืม ใช่แล้วนี้นี่เราก็เลยเลือกพยายามเลือกที่แบบว่า คือเราก็พยายามเลือกเมนูที่มันไม่ซ้ำกับอันอื่นเนาะอาจจะมีเผลอสั่งกุ้งทูโทนไปบ้างที่มันมีอยู่ในนี้อยู่แล้ว เนาะแต่ว่าอันเนี้ย มาเรามาลองชิมใหญ่จริง
ก็คือใหญ่จริง มีอะไรบ้างครับในนี้เนี่ย
อืม ในนี้นะมันก็จะมีปูนะครับ มีปู มีหอยแครง มีหมึก มีหมึกนะแล้วก็มีกุ้ง มีกุ้งสุก กุ้งสดด้วยหรือเปล่าวะ นี่แล้วก็ โรโปะหน้ามาด้วยไข่ปูนะครับเต็มเต็มท็อปปิ้งเป็นไข่ปู
ท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
ผมอยากจะโชว์มากเลยว่าแบบ อันนี้คือเต็มฝาเลยอะ แล้วราคานะราคาดีมากพูดเลยว่าราคาดีมากเพราะว่า
เท่าไหร่
ราคาเนี้ยเราเคยเห็นที่อื่นถ้าทุกคนคิดในใจนะตัวเลขมันเท่าไหร่ จะเคยประมาณสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย
ถ้าถ้าถ้าให้ถ่ายตอนที่แบบว่ายังไม่รู้ราคานะคิดว่าจานเนี้ยราคาห้าร้อยบาท
ห้าร้อยใช่แต่ว่าราคาจริงๆคือสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ถูกกว่า
ถูกมาก
ถูกกว่าร้านอื่นๆประประมาณร้อยหนึ่งเนาะ
ใช่ ใช่ถูกกว่านึงประมาณร้อยหนึ่ง
แล้วคือแบบวัตถุดิบเนี่ย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าจะเป็นเปอร์เซ็นต์
วัตถุดิบคือได้แบบ
เต็มมาก
คล้ายๆกันเนาะ
คล้ายๆกัน ดังนั้นแต่ว่าอันนี้เราจะชิมอันนี้นะ ปู เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือดีกว่าไหม มันกิน
ใช้มือแล้วก็ต้องดูด
ใช่ นี่แล้วก็กวัดกวัด อืมมา อืม อืม
เนื้อแน่นเนาะ
เนื้อแน่นหวานมาก
นี่คือลองแอบกินไปแล้ว
ติดนิดเดียวเองอืม อืม ขอเช็ดมือก่อนนิดนึง
ขอท่าฮึ่มเมื่อกี้ใหม่หน่อยนะ
อืม
อืม
อืม แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราไม่เคยแทบแทบจะเราไม่เคยสั่งที่ไหนเลยนะ คือปลาหมึก เดี๋ยวขออนุญาตเอาเพิ่มอีกอืม
หุยหนวดหมึก
นี่แหละ
จองจอง ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว มันอาจจะมีอีกก็ได้ อืม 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 หมึกเด้งๆมายังไม่หมดนะเมนูยังมีนี่อีก อันนี้กุ้งแก้วแช่น้ำปลา
โอเค
อืมเดี๋ยวเราขออนุญาตมาวางตรงนี้ก่อนนะ อืม ตัดหางออกแล้วก็ เอา กระเทียมโทนมาใส่ มะม่วงมาใส่ ใบสะระแหน่
สาระแหน่เอ้ยถูกแล้วนี่หว่า
ถูกแล้ว
<laughs>
แล้วก็น้ำจิ้ม ราดลงไปโหมือสั่น อ่าเต็มคำ อืม อืม ที่ ตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดของที่นี่
กุ้งก็เด็ดนะ
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดของที่เนี่ย เขาจะทำหวานนำนะ หวานเปรี้ยวเค็ม เดี๋ยวมาลองของทอดกันบ้าง นี่นะครับ สามชั้นทอด ชิ้นเท่าฝาบ้านนะฮะ ใหญ่จริงๆดูดิตักขึ้นมานี่ใหญ่มากหืม สามชั้นคือสามชั้นจริงๆนะ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้ม อืม อืม
อืม
<laughs> เหมือนที่เหมือนที่กบบอก
<laughs>
เจอมันหมูอ่ะ
ฟินเลยใช่ไหม
อืมเป็น อืม เหลือสุดท้ายนะครับ ปีกไก่ทอด อืม ต้องเป็น ปีกข้างซ้ายของไก่ตัวเมียเท่านั้นนะครับ <laughs> ที่เอามาใช้
คัดมาใช่ไหม
คัดมาปีกข้างปีกข้างซ้ายของไก่ตัวเมียที่มีอายุไม่เกินหกสิบวันฉะนั้นจะได้เนื้อไก่ที่นุ่มมาก อืม อืม ตัวข้างนอกมันกรอบนะแล้วก็ข้างในมันฉ่ำ
มันไม่ได้แห้งเนาะ
ใช่อืม อืม อร่อย
ตากล้องหิวแล้วครับ
ตากล้องหิวแล้วเหรออืมกินยั่วตากล้อง
เยี่ยม <laughs>
<laughs> อ่ะทุกคน ตอนนี้ตากล้องเขาบอกว่าเขาหิวแล้วนะเพราะฉะนั้น เราก็คงจะขออนุญาตจัดเต็มแล้วนะครับสำหรับร้านนี้นะครับร้าน ยำแหลกปลาแดกเลิศนะครับ อืมเช็ดปากก่อน นะครับชื่อร้านนี้นะครับชื่อร้านยำแหลกปลาแดกเลิศนะครับอยู่ถนนเพิ่มสินนะครับ ก็คืออยู่ในเขตสายไหม เดี๋ยว ลิงก์ของเพจของร้านนะครับแล้วก็ที่อยู่เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับใต้คลิปนี้ใครที่อยากจะมาก็ มาลองได้ร้านนี้แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครอยู่ย่านนี้มาไม่ผิดหวังนะครับ อาหารราคาดีนะครับรสชาติโอเค นะครับแล้วก็ ของทะเลที่สำคัญเลยของทะเลสดมาก ราคาไม่แพงมามาลองเถอะไม่ผิดหวังนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็คงจะขออนุญาตไปแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆก็จะได้เห็นก่อนใครเลยเนาะว่าเราไปกินที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราคงจะต้องไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย